มาผัดกะเพรา ใส่หมูสับกันเจ้า บ่มีอย่างนักอย่างไรเจ้า ใส่น้ำมันเข้าไป น้อยหนึ่ง เอานี่คือปิดเถอะเด้อ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปเจ้า นี่ใส่พริกใส่หอมเข้าไป ตำเขาเลิกคือคักเขาเลิกคือคักด้วย ผัดแล้วกิน กินเตะจมูกเลย นี่ที่หมูเรือตัวว่า ใส่เข้าไป เดี๋ยวเอาน้ำมันลองแร่งหน่อยไปนะ นี่นะคะผัดกะเพรา หมูง่ายๆเจ้า แต่ว่าผัดอันนี้มดหรือมดลึงค่ะว่าบะกินบะกินลูก คนเข้าหยอกเขามดลึงนี่ซื้อหมูมาแต่กี้นี่ นี่ อันนี้หมูกิโลละเก้าออยเลยอันนี้หมูกิโลละสี่ออยเลย <laughs> สีต่างกันก็ มันลดราคาน่ะ นี่หมูมันลดราคา เอาออกมาเนี่ยกึ่งก็ เขียวขาวโอ้อันนี้ติดมาว่ะ นี่คือเขา นี่นี่คือใบกะเพราฝรั่งเนี่ยเจ้า อันนี้ใบกะเพราไทยแช่แข็งเจ้าโอ้ หรือมัน อันหนึ่งเนี่ยใส่เข้าไปเถอะ ผัดหมูก่อนนะคะเอาหมูลงผัดก่อนนะคะ อืม กะเพราเอาใส่ที่หลังเลย นี่ นี่ แค่นี้ก็หรูแล้วจ้าอาหารของเรา เอาหมูเข้าล้วนลงชุบกันให้ชุบกัน แล้วก็เอาใบกะเพราใส่ วันนี้มีกะเพราป่าผัดหมูสับเจ้า ไปเอาน้ำมาก่อนดู ไปเอาน้ำมาแพร่ เอาน้ำลงแรง เอาน้ำลงแรงเหนียวขึ้นก่อน ลงแรงคก เดี๋ยวหมูสุกก่อน